ฮัลโหล
อือหือ
ขาดอะไรวะเนี่ย เอช พี ก็ครบแล้ว
มา
โซอะ
โซก็ครบแล้ว
บอสอะ
จะเหลือตัวหนึ่งใช่ไหม
อาจจะเหลือตัวหนึ่งมั้ง
มันน่าจะเหลือตัวหนึงผมลองไล่ดูก่อน ตีแล้ว
เออไอตัวเล็ก
บอสคิน อืม นี่ไง ไอหมอนี่แหละยังไม่ได้ตี ใช่ใช่ใช่ไอหมอนี่
เอ้า ผมจิ้มหัวกูชัดๆเลยนะ
เอลเดอร์หู เอลเดอร์หู
เนี่ยมันไม่มีที่ให้เดินใช่ปะ
เหี้ยไม่วิธีเดินว่าศึกผมมากระโดดถึงว่าระเบิดข้างกูเนี่ยนะ หรือต้องเอาเป็นฮิวเร็ว
ฮิวเร็วเอามาแล้วปะหรือยังไม่เอามา
ยัง
ยังครับ
ใช้ฮิวเร็วดีกว่า
City of Tear
เออกูหลบทำไม
โอเคเขาสติลโซเลย เรื่องเลย
ไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็กเออ กูต้องฝากชีวิตกับมึงเลยเนี่ยไอ้ตัวเล็ก แมงปอน้อย ลนแล้วทีนี้ลนแล้วปรากฏว่า มานอนน้อยอีกตัว
พี่เฟิร์นเขาไปไลฟ์ที่ไหนเนี่ย
อยู่ห้องอาร์ตมั้ง เขาไปอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย <coughs> เขาชอบอยู่ห้องนั้น ลุงเยอะไง
เขาลงก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ใช่ มันมีดิสอีกห้องนึงชื่อห้องไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวไง
อ๋อใช่ผมต้องลง Valorant ใช่ไหม โอ้โห
ลุงนะผมขอตัวก่อนนะเจอกันวันศุกร์ลุง
โอเคครับขอบคุณที่แวะมาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกันวันศุกร์ครับส่วนเดดบายก็แล้วแต่ลุง
ครับ
โอเคครับ
ครับ
ชิบเป่งตีไปแล้วนี่หว่าตัวนี้ ตัวนี้ตีไปแล้วเหลือตัวนั้นวะ
เอากูโต้
อืม
บอสตัวแรกตีไปยังเวอร์ชันดีม
ว่าตุตีไปแล้วฮะ
กูตกอีกแล้วอ๋อ my god
ก็มีบอสดีมที่มันต้องผ่านเสาดำอยู่อะตียัง
บอสที่อ่าตีไป ผ่านเสาดำแล้วฮะ
ที่มันมีโล่อะ
ไอ้ไอตัวที่ตีตอนนู้นใช่ไหมที่ที่ที่ผมเห็นในไลฟ์ตีไปแล้วล่ะน่าจะตีไปแล้วตีไปแล้ว ที่มันอยู่ใน Kingdom Age ใช่ไหม
ใช่งั้นก็ น่าจะหมดแล้วไหม
เอ้ย ได้ยังไงอะ
ไอตัวเด้งๆก็น่าจะตีไปแล้วป่ะ
มันก็ตีไปแล้ว
ตัวที่มันพุ่งใส่อย่างเดียว
อ่าตีแล้วฮะไอ้กลมๆใช่ไหม
แล้วคนเราไม่เล่น เออ
อ๋อตีไปแล้ว หรือว่าไอ้โซดโซดทุกร่างต้องตีไหมฮะ
ไม่ต้องนะแค่ มันไม่นับด้วยมั้ง
อ๋อเหรอ
ไนเมย์ไนเมย์เขาผ่านไปแล้ว
ได้แมนผ่านหมดแล้ว เอ่อ
เหลือตีลุงไงหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ฮะมึงมาดิ ลุงไหนวะ อ๋อกูลุงกูก็ร้อนตัวก่อนเลยทีนี้
ลุงไหนฮะถ้าลุงนี่ผมก็
อะไร
เอาให้เละเลยอะ ตันเว้ยบอสตัวแรกไปแล้ว White Defender ก็ตีไปแล้ว
เรียนสกิลสกิลครบแล้วป่ะ เนวอาร์ตอะ
ครบสามท่าไหมฮะ สามท่าครบแล้ว
ถ้าเก็บชามครบก็ต้องครบ แล้วนี่ว่า
เอาละ
รอบหน้าด่านด่านนี้อยู่ที่เราตุยเมื่อกี้
เอาแล้วสมองเบลอ
พี่อ้วน
อันนี้บอส
ลอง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 ผมลองไปดูในไอ้นี่ก็ได้
ลุง ลุงอย่าเน้นตีตัวเดียวอะต้องแบ่งไปตีตัวอื่นด้วย ไม่งั้น
หืม
เดี๋ยวผมลองไปดูถังขยะดังพิษ
มันจะยาก
ไม่ทันแล้วอะ
มันจะยากถ้าว่าตีแค่ตัวเดียว แต่มีน้องช่วยตีได้แบบ
มาดิ หมูหมู